สวัสดีจ้า ผานกเค้าบ้านเฮา สวัสดีจ้า จ้า มื้อนี้มาอัปเดตหน่อไม้เนาะพี่น้อง <coughs> สับหน่อไม้เมื่อยบ่มีแฮงเว้า อันน่ะ หน่อไม้บ่ได้สับประมาณ 3-4 มื้อนี่แหละจ้ะ อันน่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นสับบ่ไหวเนาะจ้ะ ก็เลยไปสับมาให้ลาว มาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง เบิ่งหลายปานใด อันนี้อันน่ะ เมื่อยเนาะ ก็เว้าบ่ค่อยอันนี้ปานใด ถ้าบ่สับออกกอใหญ่กว่าเก่าจ้ะ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นอยู่บ้านเนาะ แล้วเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวบ่ไหว บัดทีนี้อันน่ะ มาอยู่บ้านได้ปีหนึ่งเนาะพี่น้อง ปีนี้ก็ได้เอาเต็มที่หน่อย แล้วก็เฮ็ดไว้หลายๆ จ้ะ จั่งใดท่าน เบิดบ่เบิดจั่งใดเฮาก็ต้องเฮ็ดไว้จ้ะ ถ้าปล่อยให้มันกอใหญ่มันก็สิดูแลบ่ไหวนะจ้ะ ก็เลยต้องเอาออก อย่าให้มันมีหน่อใหญ่ เพราะว่ามันกอใหญ่แฮงแล้วนะจ้ะ
โอ้ บ่ให้มันกอใหญ่
เบิ่งพี่น้อง เมื่อยจนสิเป็นลม อันเสียมอันมีเท่าใดก็บ่พอดอก หักสามดวงแล้ว อันย้อนว่าอันจับอันนี้ล่ะ มีดกันเอาฟันก็บ่ไหวจ้ะ มันอันห่างให้มันก่อในเนาะ ต้องเอาอันเสียมแหย่เข้าไปในๆ จ้ะ เบิ่ง ผู้เฒ่าสู้แฮงบ่ไหวดอกจ้ะ มันหน่อใหญ่ เพื่อที่สับอ้อมก่อน หาคอก่อในๆ จั่งซี้จ้ะ มันเอายากเนาะ เบิ่งอัน หลายคักขนาด มื้อนี้ก็คือสิได้ยำหน่อไม้ส้มล่ะจ้ะ เพราะว่าอันหลายแฮงเนาะ อันนี้ก็ต้องปอกก่อน เอามาปอกหม่องนี้แล้วกัน เอาถิ่มลงนี่เลยจ้ะ รอมันแห้งแล้วค่อยสุม สามสี่กอพี่น้อง แต่ว่าป๊าดหลายคัก เบิ่งเหี่ยแตกเหี่ยแตน ถ้าผู้เฒ่าสับนี่เป็นลมแท้ จะเฮ็ดให้เพิ่นพี่น้อง เพราะว่าตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่เอา เพิ่นสิปล่อยยาวเบิดเลยว่าซั่น โอ้ย บ่ได้ดอก
หน่อไม้ฟูฮอดบ่จังซี่เด้ล่ะ
อันน่ะ จังซี่เฮาก็ใช้ประโยชน์ได้จ้ะ เฮาเอาไปให้หมูกินได้ เฮาบ่ได้ถิ่มเด้อจ้ะเนี่ย ถ้าเฮาตัดออกถ้ามันแก่เนาะ เฮาเอาไปให้หมู ซุเทื่อนี่ก็คือได้ถิ่ม อันนี้บ่ได้ถิ่มจักอย่าง ก็กินได้เบิด โอ้ย หลายคักหลายแน่ เป็นรถซุกหนึ่งพุ้นล่ะพี่น้อง
หาไม้มาฮ้องปอก
ยายว่าหน่อไม้ยักษ์ว่าซั่นว่า มาเอาไปกินนำกันเด้อจ้า หลายคักเด้อ โอ้ย ไปหาภูก็บ่ได้ฮอดนี่ดอกจ้ะพี่น้อง นี่ว่าอยู่บ้านเฮาเนาะ มีก็ฟ้าวเฮ็ดไว้ แต่ว่าหน่อไม้ส้มปีนี้ได้หลายแฮงจ้ะ เพราะว่ายายก็เฮ็ดใส่ถุง ถุง 20-30 โลได้หลายถุงแล้วเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่ขวดอีก สิเป็นนั่น 100 ขวดพุ้นละจ้ะ เฮ็ดไว้ ตอนนี้ขวดเฮาก็เบิดแล้วเนาะ รอถ้าว่าเป็นอันน่ะขวด รอขวดพลาสติก เดี๋ยวเฮาไปหาซื้อขวดน้ำเปล่ามา แล้วเฮาก็จั่งสิมาบรรจุขวด เดี๋ยวก็สิได้มาปอกกันต่อเลยจ้ะ หลายคักพี่น้อง เดี๋ยวปอก เดี๋ยวซอยยายปอกกันนะ มาสับอยู่ผู้เดียว ตั้งแต่เช้าๆ พุ้นน่ะจ้ะ ว่าโอ้ย คันสิถ่ายคลิปก็คือสิจับมือเดียวอีก คือสิบ่ได้เนาะ ก็เลยว่ารอสับแล้วแล้วซะก่อนค่อยจั่งถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เอา หั่นที่นี่ก็ได้พี่เทพ สับเหี่ยแตกเหี่ยแตกพี่น้อง โอ้ หลายคัก อันนี้ก็ยังเอาบ่เบิดอยู่เด้อจ้ะ หน่อจั่งซั้นก็หลายอยู่ หน่อพอดีพอดีก็หลายอยู่ แต่ว่าเฮาย้านเฮาสับบ่ทันเนาะ เฮาก็เลยเอาแต่เฉพาะหน่อใหญ่ๆ ยาวๆ ก่อนที่มันแบบสิยาวก่อน สิเหี่ยวก่อนน่ะนะจ้ะ เดี๋ยวกันถ้าเฮาเฮ็ดหมู่นี้แล้วแล้วก็ประมาณมื้อสองมื้อก็สิสับได้อีกพอดี พาเด็กน้อยไปฉีดวัคซีนโควิดจ้ะ เพิ่นก็เลยบ่ได้สับเมื่อวานน่ะ ตั้งใจว่าสิสับแต่เมื่อวานแล้วมันบ่ได้สับเนาะ เนี่ยจ้า ปอกแล้วแล้ว เอาใส่ไว้ที่ก่อน อันนี้ก็เอาไว้ให้หมู
บ่นั่งโต๊ะ
เออ หน่อไม้ยักษ์ โอ้ เอาพี่ถอยหลังก่อน
เบิ่งหน่อไม้ยักษ์ดู
โอ้ หลายคักหลายแน่
ปาด
ปอกขี้แตกขี้แตนละบัด
มันก็หน่อใหญ่อุบาท
ให้ยายนำแน่ล่ะ
ดู
โอ้ย อย่าเป็นลมสับอ่ะ
ครับ ถ่ายไปไกลๆ ไหม
เออ ให้พ่อถ่ายให้ก็ได้ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ป้า จั่งได้สิปอกแล้วไง
หน่อใหญ่อุบาท
โอ้ย สามสี่มื้อแหมบ่ได้สับแหม โทษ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  อย่าเป็นลมตาย
ช่วยกันบ่ไหว บ่ไหว
พี่ถามว่าครั้งสุดค่ะ
เอาไม้มาโกดมาเหลือ